วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 70 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ในหัวข้อ เต๋าคือความเรียบง่ายเป็นธรรมชาติ ตอนที่ 2 อธิบายต่อจากเนื้อความก่อนหน้าว่า เต๋าคือความเรียบง่ายเป็นธรรมชาติ แต่เต๋าที่เรียบง่ายเป็นธรรมชาตินี้ กลับไม่สอดคล้องกับความทะยานอยากของชาวโลก ที่แสวงหาความสูงศักดิ์และใหญ่โต ดังนั้นจึงถูกมองข้ามได้ง่าย ทั้งยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงการปฏิบัติแล้ว ตอนที่ 2 มีเนื้อความว่าผู้ที่เข้าใจค่ามีน้อยมาก ผู้ดำเนินตามรอยจึงทรงคุณค่า ภายนอกดูพื้นพื้นมีขุมทรัพย์อยู่ภายใน คืออริยบุคคล แบ่งการอธิบายออกเป็น3ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 4 การมอบอุทิศในวันนี้ จะต้อนรับตนเองในแบบที่ดีขึ้น ประเด็นที่ 5 สิ่งที่ต้องทนุถนอมและให้ความสำคัญที่สุดในชีวิตคือเต้าเต๋อ ประเด็นที่ 6 การยกระดับตนเองคือวิถีที่ถูกต้อง จากประโยคที่ว่าผู้ที่เข้าใจค่าจึงมีน้อยมาก ผู้ดำเนินตามรอยจึงทรงคุณค่า ประโยคนี้หมายความว่า ตัวเต่านั้นไร้ซุ้มเสียง ต้องสัมผัสด้วยจิตจึงเข้าใจได้ชัดเจน เดิมทีทั่วล่าไร้ปัญหา เมื่อจิตผ่องใสลดกิเลสจึงสังเกตได้เอง แต่สาระสำคัญที่ว่ารอบรู้และเข้าใจอ่อนน้อมได้ไหมนี้ มีคนที่รู้ดีน้อยมาก สัจธรรมที่ว่า สอนโดยไร้วาจา ปกครองด้วยอูเหวยนี้ ผู้ที่ปฏิบัติตามได้จึงยิ่งทรงคุณค่า ดังนั้นท่านเหล่าจื่อจึงทอดถอนใจว่า ผู้ที่เข้าใจค่าจึงมีน้อยมาก ผู้ดำเนินตามรอยจึงทรงคุณค่า จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เผยแพร่วันที่ 2111